มีการเปิดเผยจากแหล่งข่าวหลายสำนักในประเทศอิตาลีครับได้ออกมารายงานตรงกันว่าเดนเซล ดุมฟรีส ฟูลแบ็กจอมบุกชาวดัตช์เชื้อสายอารูบาของทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานยอดสโมสรในศึกกัลโช่เซเรียอิตาลีเขาได้ทำการตัดสินใจเปลี่ยนตัวเอเย่นต์ส่วนตัวมาใช้บริการทางด้านของอาลีบารัตซึ่งจากเรื่องราวนี้ครับมันได้เพิ่มกระแสข่าวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของเขาไปยังพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองครับ โดยที่สองสื่อดังจากแดนมักกะโรนีอย่างกาเซต้าและ Calciomercato.com พวกเขาได้ออกมารายงานตรงกันว่าแบ็คขวาจอมบุกของทางอินเตอร์มิลานอย่างดุมฟรีสเขาได้ตัดสินใจเปลี่ยนเอเย่นต์ส่วนตัวจากฮอร์เก้เมนเดสมาเป็นอาลีบารัต ซึ่งข้อมูลจากทั้งสองสื่อครับได้ระบุเหมือนกันว่าการเคลื่อนไหวครั้งล่าสุดของตัวนักเตะรายนี้มีเพื่อเป้าหมายการปูทางสำหรับการย้ายทีมในอนาคตโดยเฉพาะเหล่าบรรดาสโมสรในพรีเมียร์ลีกซึ่งทางด้านของอาลีบารัตก็เป็นบุคคลที่มีความเชื่อมโยงและมีสายสัมพันธ์อันดีกับทีมในเกาะอังกฤษ อย่างไรก็ตามครับทางด้านของดุมฟรีสเขายังคงมีสัญญากับทัพเนรัสโซรีไปจนถึงเดือนมิถุนายนของปี สองพันยี่สิบแปด และแถมยังมีค่าฉีกสัญญาถึง ยี่สิบห้า ล้านยูโร ซึ่งจะมีผลเฉพาะในช่วงสองสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคมเท่านั้นครับนั่นจึงหมายความว่าหากมีสโมสรใดต้องการคว้าตัวแข้งชาวดัตช์วัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้ในช่วงตลาดเดือนมกราคม ชนะของอินเตอร์ครับพวกเขาจะสามารถเจรจาค่าตัวได้อย่างอิสระทั้งนี้ที่ผ่านมาเคยมีการเปิดเผยว่าฐานะขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับคือหนึ่งในสโมสรจากเกาะอังกฤษที่เคยติดต่อดุมฟรีสมาแล้วในอดีตแต่สื่ออย่างกาเซต้าก็ได้ย้ำว่าแนวรับรายนี้จะทำการพิจารณาย้ายไปยังทีมระดับท็อปเท่านั้นเพราะถ้าเป็นทีมระดับเดียวกับเวสต์แฮมซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วดุมฟรีสก็จะอยู่กับทางมิลานต่อไปซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าในตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวหรือเดือนมกราที่กำลังจะมาถึงนี้การเปลี่ยนเอเย่นต์ของดุมฟรีสจะมีเพื่อการย้ายทีมในอนาคตอย่างที่สองสื่อในอิตาลีรายงานหรือไม่ถ้าหากเป็นจริงเชื่อว่าอีกไม่นานน่าจะมีข่าวลือในเรื่องการย้ายทีมออกมาอัปเดตให้เห็นกันอย่างแน่นอนครับและก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ